ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชูเสือละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ชูเสือละครับทางการนิวคาสเซิลประกาศคว้าตัวโป๊ปเฝ้าเสา สาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจัดการสอยนิกโป๊ปในรางวัลทีมชาติอังกฤษมาจากเบิร์นลี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านนักเตะสุดแฮปปี้ที่ได้มาโชว์ฝีมือในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คขณะที่กุนซือเอ็ดดี้ฮาวสู่ฮกโป๊ปเป็นผู้รักษาประตูฝีมือไม่ธรรมดา นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าสโมสรได้ทำการคว้าตัวนิกโป๊ปผู้รักษาประตูฝีมือดีมาจากเบิร์นลี่เป็นที่เรียบร้อยโดยสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลาสี่ปีแหละครับ ทางนี้สาริกาดงไม่มีการเปิดเผยเรื่องของค่าตัวแต่ตามรายงานข่าวจากสื่อของอังกฤษระบุว่าค่าหัวของนิกโป๊ปอยู่ที่ราวสิบล้านปอนด์หรือประมาณสี่ร้อยสามสิบล้านบาทนะครับซึ่งถือเป็นการเสริมทัพรายที่สองของนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายเลือดผู้ดีที่พวกเขาซื้อขาดมาจากแอสตันวิลล่าหลังจากยืมตัวมาใช้งานในครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วล่ะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วผมอดใจรอไม่ไหวจริงๆที่จะได้เริ่มต้นกับสโมสรแห่งนี้มันเป็นดีที่ต้องใช้เวลาราวสองสัปดาห์กว่าจะได้บทสรุปแต่มันก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วผมดีใจจริงๆที่ได้มาอยู่ที่นี่และกำลังตั้งตารอที่จะได้เริ่มต้นทำงานกับทีมโกป้ายแดงของนิวคาสเซิลวัยสามสิบปีเปิดใจแหละครับ ชูเสละครับแข้งรายที่สามอาร์เซนอลเปิดตัววิเอราทางการ อาร์เซนอลประกาศสัญญากับฟาบิโอวิเอรามิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสของ เอฟ ซี ปอร์โตมาเสริมทัพเป็นสมาชิกใหม่รายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ของสโมสรนะครับทีมดังจากกรุงลอนดอนตกเป็นข่าวตกลงซื้อวิเอราดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีจากทีมแชมป์ลีกฝอยทองได้เป็นที่เรียบร้อยในช่วงต้นสัปดาห์นะครับหลังจากที่ปอร์โต้ต้นสังกัดของนักเตะแถลงยืนยันตอบรับข้อเสนอจากเดอะกันเนอร์สกระทั่งล่าสุดปืนใหญ่ได้ทำการเปิดตัวนักเตะใหม่ในชุดเหย้าของทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยที่วิเอราย้ายมาเป็นลูกทีมคนใหม่รายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าแหละครับต่อจากแมตต์เทอร์เนอร์นายทวารชาวอเมริกันแล้วก็มากินยอสปีกซัมบ้าในวัย สิบเก้า ปีนะครับขณะเดียวกันวิเอราซึ่งลงน้ำหมึกกับปืนใหญ่ไป ห้า ปีได้รับมอบให้สวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เชื่อกันว่าค่าตัวอาร์เซนอลนั้นควักกระเป๋าจ่ายไปจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ล้านบาทบวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก สี่ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมอย่างไรก็ดีครับดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ยังไม่เคยรับใช้ทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่ก็คว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อปีก่อนและซีซั่นที่ผ่านมาเขาก็มีผลงานยิง หก ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ในลีกกับทีมปอร์โตซึ่งได้ดับเบิลแชมป์ของประเทศนะครับ ชูสละครับทางการบาเยิร์นคว้ามาเน่เปิดรายละเอียดสัญญา บาเยิร์นดึงตัวซาดิโอมาเน่เข้ามายังถิ่นอาลีอันส์อารีนาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเผยสัญญายาว สาม ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยเพิ่มจากสมัยเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับบาเยิร์นมิวนิกที่มหาอำนาจลูกหนังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศยืนยันการคว้าตัวซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลมาจากลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับโดยที่มาเน่ในวัย สามสิบ ปีเดินทางมาถึงเมืองเวียและก็เข้ารับการตรวจร่างกายกับเสือใต้ก่อนจะเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นอาลีอันส์อารีนาโดยสัญญาเป็นเวลา สาม ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้าละครับสำหรับดีลของมาเน่มีมูลค่า สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทโดยแบ่งเป็นจำนวนค่าตัว สามสิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทบวกกับโบนัสอีก หก ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทตามจำนวนนัดที่ลงเล่นในสนามนะครับแล้วก็อีก สาม ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทตามความสำเร็จส่วนตัวและก็กับทีมนะครับขณะที่ค่าเหนื่อยมีรายงานจากสื่อเมืองพูดดีครับว่าจะได้จากเสือใต้สูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งมากกว่าเดิม สองจุดห้า เท่าหลังจากตอนอยู่กับหงแดงได้แค่สัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์หรือประมาณ สี่จุดสาม ล้านบาทเท่านั้นนะครับทั้งนี้นอกจากเรื่องค่าเหนื่อยได้เพิ่มขึ้นแล้วนั้นมาเน่ยังต้องอำลาลิเวอร์พูลเพราะอยากจะเจอกับความท้าทายใหม่ๆอีกด้วยหลังย้ายจากเซาแธมป์ตันมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบหก ก่อนจะลงเล่นให้กับหงแดงไป สองร้อยหกสิบเก้า นัดและกระทุ้งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูล่ะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ